สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องครูทศนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะคะ ตอนเช้าของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่8นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการแข่งขันกีฬาแล้วมา เข้าป่าก่อนนะคะเข้าป่าไปหาเห็ดนะคะ ไปหาเห็ดมาได้ข่าวว่าเห็ดออกนะคะ แต่ว่าคนอื่นๆเขามาแบบ มาตอนกลางคืนเขาก็เอาไอ้หม้อแบตเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะโคมไฟเนาะโคมไฟมาหานะคะ
โคมไฟ
แต่ว่าเราก็มาตอนแบบตอนเช้าหน่อยนะคะ <laughs> มาเราไปดูกันนะคะ ว่าจะได้เห็ดไหมอันนี้ใช้เป็นใส่เห็ดนะคะ อันนี้เป็นเบตองเหลืองนะคะ เบตองเหลือง อาจจะได้เล็กๆน้อยๆนะเอาไปป่นก็ได้นะคะเราไปหาปะ โอ้นี่ดู แถวนี้มันไม่ค่อยมีคนมานะคะ แถวนี้นะเพราะว่ามันเป็นที่คูสระนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคือไม่ได้ไปแล้วไม่มีแล้วนะคะ นี่คืออะไรเห็ดอะไรคะ เห็ดดินนะคะ เห็ดดินเนี่ย แต่ว่าแก่แล้วนะคะ <laughs> จนรุ่นคุณปู่แล้วนะคะ คุณปู่คุณย่านะคะก็เอานะคะ เอาแต่ละเอารากไว้นะคะ เอารากไว้ เด็ดออกนะคะ เอาไว้ให้เขาแบบเจริญเติบโตต่อไปเนาะหมดหรือยังเนี่ยอันเดียวนี่บอก ใส่ให้ก่อนเอ้ยเห็นได้เห็นได้เลย ต้องเขี่ยนะคะ ถ้าไม่เขี่ยนี่ไม่เห็นนะคะ เห็ดเนี่ยแอบอยู่นะคะ แต่ก็ระมัดระวังเอาหาไม้หาอะไรมาด้วยนะคะเผื่อมีสัตว์อันตรายนะอุ้ยหักซ้ำก็เดี๋ยวเอามีดมานำนะ เอาไปแกงนะคะ เห็ดอะไรน่าจะเป็นเห็ดอันนั้นนะเนี่ยเห็ดไข่หรือเปล่าเนี่ยพ่อ
อืมเห็ดไข่
เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่นี่ป่นอร่อยนะคะป่นอร่อย
ไปป่น
เห็ดไข่อ่ะเสียดาย เอาเห็ดไข่ไปให้ยายป่นนะคะ เห็ดไข่เห็ดไข่นี่มีขึ้นชื่อเรื่องป่นเนาะอร่อยมันกับเห็ดปวกนะคะ มันจะแบบเหนียวๆนะคะ ใช่หรือเปล่านี่หรือเปล่าพ่อหา
เอาเคลียร์ดูเนาะ
เขี่ยหาดูนะคะมาไปหาดิ นี่หรือเปล่าเนี่ย เขี่ยอย่างเดียวนะคะ ถึงจะได้เห็ดนี่ถ้าเราไม่เขี่ยนี่ก็คือไม่ได้นะคะ มันจะมีอยู่นะแถวนี้ไม่มีเนาะ หาก่อนนะคะหา มันอาจจะว่าเป็นโคกหินแห่นะคะ อันนี้เป็นคูสระนะคะ สระน้ำปลาดุกนะคะสระปลาดุก
นั่นยังขาวๆนะใช่เห็ดไหมขาวๆนะ
อันนั้นขาวๆเห็ดจริงๆด้วยคือพ่อตาดีแท้ทำไมมันอยู่ใต้ขอนจังเลยนั่น
เออ โอ้
โอ้นี่เป็นเห็ดสีม่วงนะคะ ม่วงขาวๆเอาได้อยู่เดี๋ยว ค่อยๆดึงต้องระวังนะคะ ระวังสัตว์ร้ายด้วยแหละ ไปเดี๋ยวมันกัดมือเนาะ นี่นะคะ
เห็ดดิน
ดินเห็ดดินสีม่วงเนาะ ม่วงนิดๆขาวม่วงขาวอมม่วง นี่ สองดอกนะคะ นี่ได้เยอะแล้วนะเต็มเลยเกือบเต็มกระทงกระทงกันน้อยๆหรอกแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ เอาไปป่นนะคะ ไปป่น ให้เป็นอาหารนะคะ
นั่นอยู่ว่าขาวๆข้างในนะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะไป
ไปหาอีกเนาะโอ้จะได้อยู่ด้วยนี่ถือว่าได้อยู่ด้วย ไม่เห็ดไข่สองดอกแต่ว่าแก่ไปหน่อยนะ มันไม่มีหา
ข้างหลังนี่เห็ดอะไรเนี่ย
ไหนไหน
นี่ข้างหลังเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นเห็ดหน้าวัวนะคะเห็ดหน้าวัว
นี่
เห็ดหน้าวัวหรือเปล่าเนี่ยน่าใช่อยู่ เห็ดหน้าวัวนะคะ เออหน้าวัวเขาเอิ้นว่าหนางัวนะเห็ดหนางัว ไม่มีเห็ดปวกเห็ดเปิกนะคะช่วงนี้น่าจะมีหน่อยนะ ได้เห็ดปวกอย่างนี้นะคะ เอาไม้เขี่ยขึ้นหน่อยกลัวมันนั่น เขี่ยขึ้นมา อยู่ในดินด้วยนะคะ อยู่ในดินเหนียวนะคะเกิดในดินเหนียวในคูสระนะคะ หมดแล้วพ่อ
ให้มันแก่บ่
โอ้อันนี้เหรออันนี้พ่อกระตาดีแท้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ตาดีจังเลยพ่อ มองไม่เห็นนะคะเนี่ยต้องช่วยกันหานะคะ มาด้วยกัน นี่เดี๋ยวพ่อเห็นแล้วเนี่ย ถ้ามันก็จะเป็นเห็ดที่แบบว่า ถูกแมงกินนะคะถูกแมงกินแมงเลียแล้วเนี่ยแสดงว่ากินได้นะคะเนี่ย ดูง่ายๆสังเกตได้ง่ายเห็ดที่แบบว่า คนกินได้ก็จะถูกเลียอย่างนี้เลยนะคะ ถูกอะไรแมลงเนาะแมลงมากินด้วยนะคะก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัยแน่นอนหาอีกก่อน นี่บ่
ก็เดินไปดู
เดินดูบ่
ลงไปข้างล่างนะ
ข้างคูสระเนาะ ตรงนี้มีแต่เปลือกหอยเนาะ
ข้างๆ
หอยโขกหอยเชอรี่ โอ้นี่ แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะพ่อเห็นดู เห็ดดินเหมือนกันแต่ว่าเป็นเห็ดขานะคะนี่เห็ดขาแล้วมันจะแบบมีรสชาติที่แบบว่า ค่อนข้างจะแบบเหินๆนิดๆนะคะแต่ก็กินได้อยู่นะคะเห็ดขา บางคนเขาก็ไม่เอานะคะแต่ว่าเราเอาหมดนะคะ เอาหมดที่ใดก็เอาหมดนะคะ หาเห็ดกินไม่ได้ก็ค่อยเอาทิ้งนะให้ยายเอาทิ้ง ให้ยายนะคะให้ยายทำอาหารให้กิน อีเด้ แล้วพ่อเนี่ย โอ้ อันนี้เห็ดอะไรพ่อเนี่ย
นี่ปล่อยเห็ดดินบ่
เห็ดดินบ่ โอ้นี่ดีไรด้วยนี่ดี โอ้นี่
กำลังเกิดก็มี
กำลังเกิดก็มีนะคะเนี่ยเห็นลูกๆเลยเออนี่นี่โอ้ยไรเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เด้ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บเป็นหนาไปนะ นี่ ก็เยอะอยู่ด้วยเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะ เอารถเนาะนี่เนาะ ลูกเล็กๆนะคะเด็ก เล็กๆเอารถละยานคดเอาก่อนก็บ่มีคนมาเอาหรอกว่ามันอยู่ในป่าในภูสระนะ
มีคนมาเคลียร์อยู่
มีคนมาเคลียร์อยู่บ่เอาสนะเอาไปสันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เกิดอีกนะคะ เห็ดก็เกิดทุกวันนะคะ เอานี้ฉีกขึ้นมา เป็นอย่างนี้เลย นะคะ
ไปรวด ไปล้างเอา
อันนี้เห็ดขาข้างบนนะคะเห็ดขา น่าจะใส่ละเห็ดนี่ โอ้คือเถาอะไรล่ะ รุ่นพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เลยนะคะเนี่ยสองดอกสองดอก เอาเด็ก
มันจะคือได้หลาย
ตั้งหลายบ่ เท่าก็เอาจิ ยายก็สิว่าเอามาย่างเท่ากะเท่า เอาทุกอย่างค่ะเอาทุกอย่าง เทาก็เอาดิ
นี่ข้างล่างเนี่ย
นี่ ไหน
<coughs> นอนกินแล้วเนี่ย
โอ้ไม่มีแมงมากินไม่เป็นไร ก็แสดงว่าปลอดภัยนะคะเนี่ย เล็กๆโอ้ย อุ้ยมีหนอนด้วย มีแมงบ้งด้วยนะคะมีแมงบ้งด้วยเอาเขี่ยออกก่อน
เนี่ย
แมงบ้งกินนะคะ การมันไม่เอาละ มันหลุดออกจากเบาแล้ว เบ็ดละบ่หาอีกอุ้ยนี่ดิ อุ้ยแต่ว่ามันถูกกินแล้ว หนอนก็มากินนะคะศัตรูเยอะจัง โอ้สีม่วงเห็ดสีม่วงเหมือนฝั่งโน้นเลย
เออเหยียบเอาเห็ดค่ะของใจ
ใช่โอ้ ยเทาแล้ว
เอาเป็นเสื้อ
โอนซาร่าแล้วโอ้เห็นเดี๋ยวอันอ่อนตรงนี้อยู่ ขาเขาเรียกเห็ดขาที่นี่ดอกเล็กนะคะ
ดอกเล็กก็มีนะเนี่ย
โอ้แต่ว่าถูกแมงกินแสดงว่ากินได้เนาะไม่เอาหรอกว่า มันถูกกินแบบผักสดนี่เดี๋ยวอู้เยอะอยู่นะเห็ดขา บางคนเขาก็ไม่เอานะคะเห็ดขานี่ แต่เราเอาหมดเลยนะคะ เอาหมดทุกเห็ด ในวินาทีนี้เพราะว่าเรามาทีหลังเราก็ไม่ค่อยมีได้เห็ดนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย เอาอยู่บนนี้เอาไปนะ ยายก็จะได้ดีใจว่าเยอะแต่ว่ายายก็จะบอกว่าเห็ดอะไรของเธอสีเหลืองเห็ดขา มันบ่แซ่บนะคะเขาจะว่าสิ เอาทุกเจ้า นี่อยู่เลยโอ้ยเดี๋ยว
นี่
โอ้เขี่ยไปก็เห็นนะคะต้องเขี่ยนะคะ มาหาเห็ดนี่ต้องเขี่ยไม้ต้องเป็นหลักเลยหาไม้อุ้ย ล้นกระทงแล้วนะคะตอนนี้ล้นกระทงแล้วทุกคน ดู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 ล้นกระทงแล้ว หมดหรือยังข้างบนเดี๋ยวมีเห็ดไข่อีกสักสองสามดอกนะ หมดหรือยังตัวนี้ นี่บ่ โอ้นี่เดี๋ยวเห็นแล้ว นี่มีเห็ดดินอยู่ตรงนี้ เห็ดดินนะคะอันนี้
นี่ละ
หมดแล้วบ่
หมดแล้วไป
เอาแล้วบ่จะกลับแล้วนะ มองเห็นไหมซ้อนแสงไหม หาอีกก่อนเพื่อเห็น
หมดแล้วละ
ค่ะนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะหาเห็ดตอนเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะ เอาไปแกงเนาะเอาไปป่นก็ได้นะคะไปป่นไปแกงเนาะ แล้วก็จะพามาอีกเดี๋ยวจะพาคุณทศพลมาให้พามาก้านเนี่ยนะคะการบรรยากาศชมบรรยากาศกลางคืนตอนก้านเห็ดนะคะได้ใช้โคมไฟเนาะคนคือจะหลายนะมาเมืองคนนะเมืองคนก้านนะคะ โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาไป หาเห็ดต่อไปในคลิปต่อไปนะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ